กราบนมัสการพระอาจารย์ศิษย์อยากทราบว่าถ้าเราเป็นคนที่เก่งในการเรียนมากแต่เป็นคนไม่ดี ผลจะเป็นอย่างไร คือ ถ้าเราเก่งในการเรียนก็คงจะได้ผล คือเรียนได้ดี ก็ได้ สอบได้ดี นั่นก็เป็นผลของการกระทำที่ว่าเรียนเก่ง แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าไม่ดีอย่างไร คือคนที่ว่าคนไม่ดีเนี่ยมันก็พูดง่ายๆว่าพูดสรุปแต่ที่จริงคนที่ว่าไม่ดีก็มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่ในตัวของเขาใช่ไหมก็ไม่ใช่ว่า ไม่ดีอย่างเดียว นั้นถ้าเราเป็นคนที่ เรียนเก่งแต่ก็มีนิสัยใจคออะไรบางอย่างที่ไม่ดี เราก็ต้องการให้ผู้นั้นได้เห็นว่า คนเก่งจริง ต้องเก่งในเรื่องของหรือว่าฉลาดจริงก็ต้องฉลาดในเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะว่าเราเป็นคนสร้างชีวิตสร้างคุณภาพชีวิตสร้างคุณค่าของชีวิตเอง ไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีพระผู้เป็นเจ้าที่ไหนดลบันดาล ให้ชีวิตเราเป็นอย่างไรเราเป็นผู้ที่ดลบันดาลชีวิตของตัวเอง นั้นถ้ามีสิ่งที่ไม่ดี ก็ต้องพยายาม แก้ไขพยายามชนะในสิ่งนั้น วันนี้ก็คงเป็น คำถาม สุดท้ายรู้สึกจะยาวไปหน่อย ศิษย์อยากทราบว่าถ้าเราทำผิดศีลห้ามากๆในชาตินี้ เราจะเป็นอย่างไรในชาติหน้า ไม่ดี ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะตกใจ มันก็แล้วแต่ว่าผิดศีลห้ามากๆมันเป็นยังไงด้วยเหตุผลอย่างไรสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง แต่ มีหลักว่าผู้ที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้ เป็นผู้ที่ เคยทำบุญไว้มากแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องศีล หรือว่าผู้ที่ต้องการจะเกิดที่สูง เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งในชาติหน้าอยากเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วอยากเป็นเทวดา ขึ้นสวรรค์เป็นเทวดา แล้วอยากมีสิ่งแวดล้อมที่จะเอื้อต่อความก้าวหน้าในธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ศีลห้านี่จำเป็น ขาดศีลห้านี้ รับรองอนาคตของตัวเองไม่ได้ ถ้าถือศีลห้าได้เด็กสบายใจ ว่า ชาติหน้านี้ไม่ต้องเป็นห่วง โอเค
อาจารย์เจ้าค่ะแต่หลายคนก็คิดว่าการบางทีอยากเกิดเป็นนกอย่างนี้เจ้าค่ะ ดีกว่าเกิดเป็นคนบางคนก็บอก เกิดเป็นหมาก็ดีนะ
ใครคิดอย่างนั้นมี ใครคิดว่าเป็นนกดีกว่าเป็นมนุษย์ อยากทราบเหมือนกัน เคยเห็น คือ อาตมาว่าเราไม่เคยสังเกตสัตว์มากกว่า ก็อาตมาก็ชอบดูนกฮะนกเนี่ยไม่สงบเลยทั้ง ตลอด24ชั่วโมง มันจะมีความสุขได้ยังไงฮะ มนุษย์เรานี้ไม่ต้องคือนอกจากว่าเราเข้าไปในป่าหรือไปที่ไหนแทบจะไม่เคยมีความคิดกลัวว่าเราจะเป็นอาหาร ของสัตว์อื่นใช่ไหมมีไหมที่เดินตามถนนน่าจะกลัวโจรผู้ร้ายแต่คงไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมากินเราใช่ไหม แค่นี้เนี่ยนกเนี่ยพ้นไม่ได้แหละต้องกลัวศัตรู โอ้อาตมาว่าน่าสงสารมากกว่า แล้วฝนตกเนี่ยนกก็ไม่มีเสื้อกันหนาวไม่มีเสื้อกันฝน ไม่รู้ว่ามันทำยังไงเวลาฝนตกเคยเห็นนกไหม โอ้ยสงสารมาก แล้วหมาเป็นหมามันดีเหรอมันดีตรงไหน ขอทราบว่าข้อดีของการเป็นหมาอยู่ตรงไหน หมานี่จะไม่สงบอย่างหนึ่งเพราะจมูกใช่ไหม ไปทางไหนไม่มีสมาธิเพราะได้กลิ่นกับ <laughs> เป็นธาตุของจมูกฮะ จมูกของมนุษย์พอดีฮะไม่ไวจนเกินไป
บางคนอยากเป็นปลาเจ้าค่ะว่ายเป็นอิสระในโลก
ป่า เพราะเป็นการ คิด ที่จินตนาการเอา ปลาก็มันจะเป็นอาหารของปลาอย่างนั้น นี่จะเล่าเรื่องอาจจะนอกเรื่องนิดหน่อยแต่ว่าเกี่ยวกับปลานี่เหมือนกันว่า เรื่องการ ขุดทองคำนะ ทองคำแหวนหนึ่งแหวนนะ ต้อง ทำลาย สิ่ง แวดล้อมมาก ได้ แหวนเนี่ยจะหินเสียทั้ง20 ตัน ต่อหนึ่งแหวน เพราะว่าทองคำ ทุกวันนี้ ในหินเนี่ยทองคำนี่จะมี เปอร์เซ็นต์น้อยมาก เราแล้วอยากจะได้ทองคำจากก้อนหินทุกวันนี้เขาจะเอา ยาพิษเชื้อไซยาไนด์เทลงไปแล้วมันจะละลายทองคำและก็โลหะ อย่างอื่นบางอย่าง แล้วก็จะไหลเข้า อ่างเก็บน้ำใหญ่ๆแล้วก็จะมีกรรมวิธีให้ กลั่นกรองที่ให้ได้ทองคำจากน้ำนั้น จึงทำให้ จะได้ทองคำเพราะจะทำแหวนหนึ่งแหวนเนี่ย20 ตันซึ่งเป็นก้อนหินที่จะเต็ม ด้วยไซยาไนด์ที่ไม่รู้กี่ร้อยปี ส่วนอ่างเก็บน้ำที่เต็มไปด้วยโลหะอะไรก็ไม่รู้กี่ไร่กี่ร้อยไร่ ทั้งหมดนี้เพื่อจะได้ทองคำ แต่เมื่อประมาณ150 ปีที่แล้ว มันก็มี เขาไปเจอทองคำอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ในสมัยนั้นทุกวันนี้แคลิฟอร์เนียใหญ่มากคนหลายสิบล้าน20-30 ล้านสมัยนั้น คนผิวขาวที่เป็นฝรั่ง ก็แค่หมื่นกว่าคน อินเดียแดงก็300,000 คน แต่พอเขาคนผิวขาวก็บ้าทองคำเนี่ยเพราะเขาทราบว่ามีทองคำก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามา แล้วเจออินเดียแดงนี่ก็ฆ่ามั่งไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นมั่ง แล้วก็ ที่สำคัญเขามีเชื้อโรคต่างๆไข้หวัดไปนั่นเลยซึ่ง พวกอินเดียแดงไม่มีภูมิต้านทาน นั้นภายใน20 ปี จากเดิมฝรั่งผิวขาวหมื่นกว่าคนอินเดียแดง300,000กลายเป็นว่าฝรั่ง300,000แล้วก็อินเดียแดง 2-3 หมื่น ที่ในสมัยนั้นเขายังไม่รู้จักใช้ไซยาไนด์ วิธีเขาใช้ปรอท ใช้ปรอทที่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมันก็จะทำให้ สมองเสื่อมทำให้เป็นโรคหลายโรคเหมือนกัน กะกันว่าใน 20-30 ปีที่กำลังบ้าทองคำนั้น ใช้ปรอทประมาณ 7,000 ตัน แล้วก็คอยซื้อซับเข้าไปในนิเวศใน แคลิฟอร์เนียกลางที่ภูเขาเทือกเซียร่ามาเดร แล้วปรอทที่อยู่ในน้ำก็ค่อยไหลลงไปสู่ทะเล ทุกวันนี้ยังไม่หมด ทุกวันนี้ปรอทจาก150 ปีที่แล้วก็ยังค่อยไหลเข้าไปในอ่าวซานฟรานซิสโก มีสารเคมี ต่างๆที่อันตราย อยู่ในน้ำเนี่ยเพราะน้ำมันมาก บางทีก็ไม่ทำให้น้ำอันตรายถ้าเป็นน้ำจืดเนี่ยสารเคมีเข้าไป มากเราก็ยังทานน้ำได้แต่สิ่งที่เป็นอันตรายคืออะไรคือปลา เพราะสารเคมีนี้เข้าในตัวปลามันจะขังอยู่ในตับของปลา ถึงปลา จึง ตัวของปลานี้จะถูกว่ายไปว่ายมาน่ารักมากเต็มไปด้วยสารเคมีเช่นปลารอดเป็นต้น คงจะทรมาน เป็นมนุษย์ได้ดีกว่า
คนก็จับปลา
ก็ใช่มนุษย์เราก็จึง ได้ของไม่ดีจากปลามาในตัวเราเด้ ทำไมว่าคนที่ว่าอยากเป็นนกเป็นปลามันก็เป็นแค่การพูดเป็นศิลปินเฉยๆจริงๆแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะแลกเปลี่ยนถ้าจะให้โอกาสเดี๋ยวนี้ว่าใครอยากจะเป็นนกมากกว่าที่จะเป็นตัวเรานี่จะมีสักกี่คนที่จะเอาจริงๆนะ มันพูดง่ายนะพูดเป็นศิลปินนะ แล้ววันนี้คงจะ พักก่อนนะ